สตูลคนสวยพาพี่ๆน้องๆมารายงานตัวค่ะ มาดูความน่ารักของพวกหนูได้นะคะ สวัสดีครับ นำชัยสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ครับ หนุ่มผมแกะรายงานตัวเป็นคนแรกนะคะ หนุ่มผมแกะนำชัยครับ นำรายงานตัวพร้อมกับใครลูกพร้อมกับน้องสาวนำพาค่ะอาหมวยน้อย เมื่อกี้จะแกล้งน้องนะคะ เพราะว่าเขาก็ห่างช่วงกันมาเนาะที่จะมาอยู่กับแม่กิ่งอ่ะ มันก็เลยทำให้เขาน่าจะจำกันไม่ได้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรนะคะแม่ต้องปามไว้ก่อนเดี๋ยวเคยตัว พี่นำชัยจะแกล้งหนูเหรอลูกฮะ พี่นำชัยจะแกล้งหนู ส่วนคนสวยของเรานั่งเป็นนางพญาอยู่เนี่ยค่ะ นั่งมองคนนู้นทีคนนี้ที งามอย่างไทยค่ะแม้แต่ท่านั่งท่านอนของนางมือไม้ก็ต้องเรียบร้อยพ่อพ่อแม่ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ดูความน่ารักของเด็กๆกันไปนะคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะคะ และนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งทองมั่น จะแกล้งพี่ทองมั่นเหรอลูกพี่ทองมั่นไม่ให้แกล้ง น้องจะแกล้งนางไม่สน นอนอ้าช่าเลยลูกโอ้ยลูกสาว เป็นสาวเป็นนาง แล้วก็เปลี่ยนมุมมานั่งตรงนี้นะคะ ดูเหมือนจะเริ่มง่วงนอนนะคะ เป็นตาปลือๆยังไงไม่รู้ ตุนตุนเริ่มง่วงแล้วเหรอลูก ฮะ โอ้ยดูท่าลูกสาว หมดท่าเลย พอดีคลิปนี้แม่กิ่งถ่ายลูกๆช่วง บ่ายๆแก่ๆนะคะก็เลยทำให้ เห็นสภาพลูกๆแบบนี้ค่ะแต่ละคนแต่ละคน นอนตัวยืดตัวยาวกัน เอกเขนกกันนะคะส่วนคนนี้ก็นั่งเป็นปลาทูคอหักอีกแล้ว เหลือแต่คนนี้ค่ะยังยุกยิกยุกยิกอยู่ยังไม่ยอมนอน พี่ทองแท่งก็นั่งสมาธิแล้วครับ นอนนะลูกนะ โอ้ก็เริ่มตาก็เริ่มปลือแล้วนะคะทองมั่นส่วนมุมนี้ก็แม่ทองมา แม่ทองมาจองมุมนี้นะแม่นะ เป็นมุมที่นางชอบมากเลยนะคะ ทองอินก็ง่วง แต่ละคนแต่ละคน วันนี้ก็เลยต้องส่งคลิปแบบตะมุตะมิให้กับพ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นนะคะ ทองหยิบง่วงยังลูก ฮะ นั่งดูน้องๆก่อนแม่ ตื่นแล้วเหรอคะคนสวย นางเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนอนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีพี่ๆแกล้งกัน คนที่ยังไม่นอนก็แกล้งกัน นอนได้แป๊บแป๊บ พี่ทองมณีแกล้งใช่ไหม แวดแวดเก่งสาวน้อยคนนี้ แล้วก็มานั่งเฝ้าหน้าประตูกับสายฟ้านะคะ มองใครมองบุญช่วยกับทองพูนอยู่หน้าบ้าน นำพาก็ยังไม่นอนค่ะ อาหมวยน้อยของเราส่งความน่ารักได้ทุกวันนะคะ ส่วนคนนี้ก็เริ่มตาปรือแล้วค่ะ เริ่มตาปรือแล้วสำหรับทองมั่นเนาะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆกันไปนะคะ วันนี้ส่งความน่ารักแบบเบาๆ แต่ละคนก็เริ่มแยกย้ายนอนมุมใครมุมมันค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูความน่ารักของลูกสาว ดูเขานอนนะคะ นอนท่าเดิมของเขาเนี่ยค่ะ ท่าเป็นท่าที่นางชอบมาก ท่าแอโรบิกของเขา นอนผึ่งพัดลมนะคะ ดูท่าเขา สตูลหลับแบบนี้จุ๊บสตูลได้นะคะ มีใครอยากจุ๊บสตูลไหมเอ่ย แล้วก็นี่ก็ทองถุงทอง สาวน้อยถุงทอง เดี๋ยวนี้พุงพุ้ยแล้วนะคะนางอ่ะ นั่งพุงพุ้ย อันนี้ก็เริ่มที่จะปลือๆเหมือนกันนะคะ บางคน ทองสุกค่ะ เดินคู่มากันมาเลย ทองกวาว ได้ยินเสียงแม่มาไม่ได้เลยนะคะ ทองกวาวกับทองเอก สองพี่น้องเขา ตอนแรกเขาก็จะพากันนั่งกันนอนเล่นอยู่ที่สวนหย่อมเนาะ แต่พอได้ยินเสียงแม่มาแค่นั้นแหละ เดินตามกันมา ไม่แกล้งน้องนะลูก ทองเอกไม่แกล้งน้องนะ ชอบแกล้ง อู้ พี่ทิว พี่ทิว พี่ทิวชอบ ยื้อตัวเกาะแม่แล้วก็รับเล็บที่ตัวแม่นะคะ จะเป็นแบบนี้แหละตลอดเขาอะ เคนตะครับ รักกันลูกรักกัน ทองกวาวกับทองสุกรักกันนะคะ อันนี้แมวรุ่นใหญ่ของบ้านเราเป็นอะไรที่น่ารักอบอุ่นไม่ต่างกับรุ่น ในบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆกันไปนะคะ เคนตะขอแต่งตัวก่อนนะครับ หนูทองสร้อยค่ะ สาวน้อย เรียกว่าอะไรดีล่ะชอบทำหน้างอนะคะสาวน้อย ทองสร้อย ชองครับ โอ้ยชองนอนท่านั้นน่ะลูกฮะ นอนเอกเขนกท่านั้นนะคะถุงทองหนีไปอยู่ชั้นบนละ เกือกกิ้งเกือกกิ้งแล้วตกลงมาแม่ขำกิ้งเลยนะ กิ้งตกลงมาสูงอยู่เหมือนกันนั่นน่ะ เกือกกิ้งนะคะชอง ตกนะลูก แล้วก็มาดูโซนกลุ่มนี้มีใครนอนรับลมอยู่แม่ลูเซียนะคะ มีแม่ลูเซียแล้วก็หลุยแล้วก็นำโชค นอนรับลม วันนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆฝนจะตกเหมือนเดิมนะคะ แม่นั่งพักนะคะ แล้วก็ไม่ได้นั่งพักธรรมดากับลูกสาวก็ต้องมานั่งนอนที่ตัก ทองมณีอ้อนแม่ค่ะวันนี้ สาวนี่ หนูอยากอ้อนแม่ เห็นแต่บุญช่วยอ้อนแม่ใช่ไหมหนูได้แต่มองใช่ไหม หนูเลยอยากอ้อนแม่บ้างใช่ไหม นอนอยู่ที่ตักแม่แบบนี้นานแล้วนะคะ นี่แหละอย่างที่แม่กิ่งบอกเนี่ยเนาะ คนมีลูกเป็นแมวก็แบบนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรจะนั่งจะนอนพวกเขาก็จะต้องแบบว่ามาอยู่มาคุกคีอยู่กับเราตลอด นะง่วงค่ะ ง่วงเหรอลูกง่วงก็นอนนอนนอนง่วงก็นอนแม่เสียงดังใช่ไหม แม่เสียงดังหนูตะนอน ปวดขาแต่ก็ขยับไม่ได้นะคะเพราะว่านางนอนอยู่ บุญช่วยกับทองพูนแม่ให้อยู่ตรงข้างนอก ส่วนทองมณีอยู่ในห้องกับแม่กิ่ง ก็เลยนำภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกมาให้ดูในอีกมุมหนึ่งนะคะ มันจะอ้อนเกินไปแล้วลูกสาว ฮะ มันจะอ้อนเกินไปแล้วลูกลงได้ยังไม่ปวดขาแล้วเอ้ยนั่งนานแล้วเนี่ย ฮะ นอนตักแม่นานแล้วเนี่ยเอ้ยใครมาใครมาใครเรียกใครเรียก เสียงเรียกน่าจะเป็นน้องเขานะคะ ไปละไปละ น่าจะเป็นทองพูนเรียก พอมีทองพูนเขาเคาะประตูรีบวิ่งไปเลย ไม่ใช่ทองพูน เป็นบุญช่วยคู่ปรับ บุญช่วยน่าจะอยากเข้าห้องแล้ว ไม่ถูกกันนะคะแม่กิ่งก็เลยต้องแยกออกมา เดี๋ยวก็จะเอาทองมณีออกไปหน้าบ้านแล้วเอาบุญช่วยเข้ามาในบ้านค่ะเดี๋ยวสลับกันเอาเนาะ ออกไหมลูกออกไหมแต่แม่ให้ออก ฮะ แต่แม่ให้ออกออกไหมคะ สลับแล้วนะคะเอาบุญช่วยเข้ามาละ มา อุ้ย นี่มาพอมาก็จะเตรียมจ่อขึ้นนั่งตักแม่อีกแล้ว กินน้อยๆหน่อยลูก หาบุญช่วย มันอ้วนพุงกลางแล้วเนี่ย กินเก่งนะคะ พ่อแม่เห็นแต่ละท่านก็จะบอกว่าโอ้บุญช่วยอ้วนมากเลย น่าจะลืมตัวไปว่าตัวเองขาไม่ดีนะคะขาหักเนาะ กินเก่งดูพุงเขาซะก่อน ไม่สน ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอแม่พักมั่งอุ้ย ไม่ยอมไม่ยอม แม่นั่งพักหน่อยไม่ได้เหรอลูกพี่ทองมณีเพิ่งจะลงไปอ่ะบุญช่วยจะมานั่งตักแม่ต่ออีกแล้วเหรอ ไปละไปละ เล่นคนเดียวก็ได้แม่ แม่ไม่ให้ผมนั่งตักผมเล่นคนเดียวก็ได้ ปกติก็ให้เขานั่งนะคะ ให้เขานั่งตลอดแหละ เดี๋ยวเขาก็จะ ลุกไปเดี๋ยวก็มาอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาอยู่กับแม่กิ่ง คนเดียวก็สนุกได้ครับ แม่กิ่งเอาก้านไอ้นี่ให้เอาก้านตะไคร้ เอาก้านตะไคร้ไว้ให้เขาเล่นนะคะ ยังไงพ่อพ่อแม่ดูความน่ารักของบุญช่วยกันไปนะคะ เล่นคนเดียวมันสนุกตรงไหนอะลูกฮะ ฮะบุญช่วยเล่นคนเดียวสนุกตรงไหน อ่ะสนุกครับแม่ครับ คนเดียวก็สนุกได้ครับ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ บุญช่วยจะนอนแล้วนะครับ ดูท่านอนของเขานะคะ พอเข้ามาแล้วก็กินอาหารเสร็จ เข้าห้องน้ำเสร็จก็มานอนผึ่งแบบนี้ค่ะ เป็นอะไรที่มีความสุขมาก อาจจะนอนลูกพี่เรียก บอกลูกพี่ไม่ต้องเข้ามาหรอกครับ บุญช่วยจะนอนแล้วครับ